สะโพกไก่ หมึกกรอบ ซอสปรุงรส ตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย หนังไก่ พี่ติ๊กเลาะเอาไว้ <laughs> มาเจียวน้ำมัน กระเทียม กระเทียมสับ นี่ไก่กับหมึกกรอบหมักไว้ ทำกินเองใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ น้ำปลา ไข่ เส้นใหญ่ แช่ตู้เย็นไว้ เส้นก็เลยด้านๆ ต้นหอมซอย เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเวลาจะกินก็กินกับซอสพริก กินข้าวทุกวันก็เบื่อเนาะ เสร็จแล้วจ้า ก๊วยเตี๋ยวคั่วไก่ เสร็จแล้วเราก็สาดซอส กินกับซอสพริก ซอสพริกราด ชอบมากชอบน้อยจัดเอา แต่พี่ติ๊กชอบเยอะๆ เสร็จแล้วจ้า มากินด้วยกันจ้า